ถ้าใครอยากได้ coin ในเกม FIFA 15 นะครับ ไปดู FIFA 15 Ultimate Team Thailand on mobile ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ Cheap Squad Builder ให้ทุกคนดูนะครับ มีคนถามผมว่าให้ผมสร้างทีมที่ถูกๆ แล้วก็เล่นดี ให้ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะสร้างทีมที่ถูกๆให้ดูนะครับ แล้วก็จะไปเล่นเกมกับทีมที่ผมสร้างประมาณเกมถึงสองเกมอะครับ ดูว่ามันจะเก่งหรือไม่ เดี๋ยวไปดูทีมของผมเลยครับ ทีมแรกที่ผมจะให้ทุกคนวันนี้นะครับ นี่ครับ ทีมนี้ครับที่ถูกที่สุดถูกแล้วก็โคตรโกงนะครับทีมนี้กองหน้าของผมนะครับโหดทั้งคู่เลยวิกเตอร์อีบาโบเนี่ยครับวิ่ง เก้าสิบเอ็ด ยิง เจ็ดสิบเอ็ด เลี้ยงบอล แปดสิบ ความแข็ง เจ็ดสิบแปด ครับ สามดาว weak foot สี่ดาว skill move แล้วก็ข้างเขา เซดูดมเบียครับ เก้าสิบสาม pace แปดสิบสอง เลี้ยงบอล แปดสิบสอง ยิง สี่ดาว weak foot สี่ดาว skill ครับ เล่นหลังเขานะครับ มีมูซ่าวิ่ง เก้าสิบสาม เลี้ยงบอล แปดสิบเอ็ด แล้วอีกคนหนึ่งครับ ก็มีเฟรดดี้กวาริน คนนี้เก่งนะครับ มี inform แล้วเฟรดดี้กวาริน ดู stat มันนี่กะ ดีหมดเลยอะใกล้ถึง แปดสิบ หมดเลยแค่ defending ที่ไม่เก่งนะครับ หลังนั้นผมมี เอ็ม วี อาร์ Elms เกลคลีชี มังกาล่า คอชานี คองโค แล้วก็เบโกวิชครับ อยู่ในโกของผม ทีมนี้ครับโคตรถูกแล้วก็เล่นเก่งมากที่สุดเลยครับทีมนี้ เดี๋ยวไปเล่นสักเกมหรือว่า สอง เกม ดูว่าทีมนี้จะโอเคหรือไม่ครับ มาเกมแรก โอ้ Chemistry สี่สิบเอ็ด เวงรูนี่ คาวานี่ เอ่อใครวะ ลักเกเซต พ็อกบ้า เจมส์ โรดริเกส นาซารี มัสคาราโน พีเค พีเคเล่นซ้ายมือครับ มันเอา พีเคเล่นซ้ายมือ แล้วก็อัสเปล่า อาเควต้าเล่นตรงกลางครับ ทำอะไรของมันวะ
Helps the players, the good players particularly, respond to this kind of atmosphere. Quarter-final match.
อ๋อดุมเบีย ดุมเบีย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โห นึกว่าไม่เข้า ดุมเบีย เรียบร้อยเลย come on มัน ไปแล้วอ๋อวิกเตอร์ เฮ้ย แข็งอยู่เว้ย โอ้วิกเตอร์ what the fuck โอ้ no ดุมเบีย โอ้โห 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 โอ้โหครับ What the fuck เลย What the fuck เลย มันโกรธเลยครับคนนี้ โกรธมากเลย โกมันทำอะไรครับ โกมันทำอะไร
He's, he's walking the ball in.
ดูดิครับ
There's
โอ้โห
twenty there. It's not often that you
โอ้อีบาโบ วิกเตอร์ ไปแล้ว โอ้ยจาน ใบแดงครับ ใบแดง
Referee doesn't like what he saw.
yes red card เลย โอ้ สวยงาม เซดูดุมเบีย สามหนึ่งแล้วครับ เซดูดุมเบีย ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห เบียดได้ ความแข็งนี่ไงครับ ความแข็งของเซดูดุมเบีย เบียดมันออกบอลเลยครับ เมื่อกี้อะใครไม่รู้ สวยงามหลุดละ โอ้ยจาน โอ้จานครับ มัน rage quit ไปเลยครับ rage quit ไปเลย ผมนึกว่า ผมคิดว่าผมได้ penalty นะครับ ได้จุดโทษนะครับเมื่อกี้อะแต่มัน rage quit ไปเลยครับ มาเลยครับ เกมที่สองของเรา แปดสิบหก ครับ rating โอ้โห shit โรนัลโด กริสมัน กาเบล ซัวเรส เนมา โอ้ my god เลยครับ เดี๋ยวดูว่าทีมของผม ทีมถูกของผมจะสู้ทีมแพงของมันได้หรือไม่ครับ
Live coverage of this FIFA Ultimate Team Tournament last sixteen match. A long road ahead of them to get to the final. Let's see if they can get a victory today.
โอ้โห shit เริ่มสวยงามมาก วิกเตอร์
His man.
เข้าแล้วเว้ย เข้าแล้ว sweaty sweaty goal เลยครับ sweaty goal get send มัน หนึ่งศูนย์ ดูดิครับ ทีมถูกของผมชนะอยู่ครับตอนนี้ หนึ่งศูนย์ละกับทีมมัน ทีมมันประมาณ สิบ กว่าล้านนะครับ
Looking to supply Cristiano Ronaldo.
วิกเตอร์ วิกเตอร์ ต้องเข้าครับ สองศูนย์ แล้ว ดูดิ มาเลยครับ สิบ ล้าน สิบ ล้านนะครับ ทีมมัน โอ้โห rage quit ไปเลยครับ ดูดิ มาครับ โอ้โห my god inform Zlatan inform Charisma inform ตั้งกี่ตัวเนี่ย สี่ หก เจ็ด แปด แปด นับ แปด เลยครับ แปด ตัว Man of the Match Thiago Silva ด้วยครับ
Get a place in the last eight of this tournament.
Two teams have great compliment to both, but only one place in the semi-final. Got to be. Oh, kept the shot out. It's still in play. Victor Ibarbo right in quickly to try and win the ball back.
ดูดิ โอ้ shit โอ้โห ไม่เข้า
Here.
what นึกว่าจะเข้า นึกว่าจะเข้า
To goal! Seydou Doumbia. Work rate here.
อีบาโบหนึ่งศูนย์แล้วครับหนึ่งศูนย์แล้วมาเลย ทีมที่สองนะครับ ประมาณสิบถึงว่าสิบสองล้าน ทีมผม แค่สองหมื่นไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วสองสองครับ come on give it to me ครับสองแล้ว get in there อีบาโบ Yes มันส่งให้ผมมาเลยครับ อ๋อ sorry shit ไปแล้วสามศูนย์ครับสามศูนย์ สี่สิบห้าครึ่งชั่วโมงพอดีครับ
Very much on top so early in the game. They've been rattling in these first half goals.
โอ้โหเช็ดยิงไกล Rage Quit หรือเปล่า Rage Quit ไปแล้วครับ โอ้โห ดูดิครับ สามทีมที่ผมเล่นนะครับ สามทีม ทีมแรกก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ทีมที่สองกับทีมที่สามอะครับ ทีมที่สองมีโรนัลโด ทีมที่สามมีอีบรา inform ครับ ยังสู้ทีม สองหมื่น ผมไม่ได้อะ ก็เนี่ยครับสำหรับ Squad Builder วิดีโอนี้ของผมหมดแค่นี้ไปก่อน ทีมเนี้ยครับ เก่งถูก complete package มีหมดทีม สอง ทีมที่ผมสู้ตอนสุดท้ายอ่ะสิบกว่าล้านขึ้นนะครับโอ้ดูทีมผม สองหมื่น ยังชนะมันได้เลยครับ สอง ทีมนั้น ก็ถ้าใครอยากได้ cheap squad อยากได้ทีมที่ถูก แล้วก็เล่นเก่งที่สุดนะครับ ไปทำทีมนี้ได้เลยครับ ทีมของผม ก็เหมือนเดิมถ้าชอบ Squad Builder วิดีโอของผมนะครับ กดปุ่มไลค์ให้ผมด้วย กดติดตามผมได้ครับข้างล่างถ้าอยากดู Squad Builder ในตอนต่อไปของผม ผมจะทำอีกให้ทุกคนดูครับ เพราะมันก็สนุกดีแล้วก็ช่วยผมจะช่วยทุกคนด้วยครับ ว่าทำทีมถูกแล้วก็เล่นเก่งทีมไหนเก่งอะไรบ้างแบบนี้ครับ ก็แค่นี้นะครับ ย้ำอีกทีนึงอย่าลืมกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมได้ข้างล่าง แต่วันนี้ผมลาก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ